เฮ้อบุษราคำเซ็งว่ะ
เป็นไรอะอัครเดช
ทำไมเสื้อเราขายไม่ดีเลยอ่ะ
นั่นดิแบบขายปีแรกอะก็เหลือเยอะเลยอะทำไมขายไม่ดีเหมือนร้านอื่นอะหรือว่าผ้าเรามันไม่สวยวะ
อืม เราว่ามันก็สวยอยู่นะเนี่ย
เออทำไมขายไม่ดีเหมือนร้านอื่นเลยอะแบบคิดว่าปีแรกขายก็น่าจะรุ่งแต่แบบนี่เหลือเยอะมากเลยอะ
มันก็ดูดีนะ เออหรือว่าเรามีอะไรผิดพลาดตรงไหนมันก็ไม่มีนี่
ทำไงกันดีอะ เออเราควรจะทำไงกันดี
นั่นสิ
เห็นร้านอื่นเขาขายแบบว่าขายเป็นเทน้ำเทท่าร้านเราไม่มีลูกค้าเลยอะเหลือเยอะมากเลยอะ
อืม
สวัสดีครับ นี่ผมเอง ผมชื่ออัครเดช ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกที่ไม่ลุกเท่าไหร่ เกี่ยวกับการทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของผม ที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ ผมเคยเรียนอยู่ที่คณะอุตสาหกรรมเศรษฐ์ที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีน ผมมีความฝันอยากจะเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า ซึ่งพ่อแม่ผมก็ด่าผมว่าแล้วมึงจะมาเรียนทำไม แต่ผมก็ไม่แคร์ เพราะความฝันของผมมันต้องได้รับการสานต่อ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้เจอเขาคนที่มีอุดมการณ์เหมือนกับผม ซึ่งเขาคนนั้นก็คือบุษราคัม เป็นเพื่อนสาวคนสนิทของผม ที่เป็นผู้หญิงที่ห้าวเป้งและเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าผมจะทำอะไร แม่งก็เอาด้วยกับผมตลอด ไปไหนก็ไปกัน เป็นไรก็เป็นกัน
หาอะไรทำกันดีกว่าไหม
เออนั่นดิทำอะไรดีวะ
เออนั่นดิจะทำอะไรกันดี
ตีไหมเย็นเนี้ย
ไปเหรอ
เออโทรหาทรงศักดิ์สิทธิ์เลยเพื่อน
จัดไปเพื่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอโทรก่อนเดี๋ยวขอโทรก่อน
มันต้องว่างแหละวันเนี้ย จัดไป
หาเบอร์ก่อนแป๊บ ฮัลโหลส่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือเปล่า อยู่อ่ะว่างอ่ะ โอเคว่าง
เย็นนี้เลย
ว่างอ่ะเพื่อน เย็นนี้เย็นนี้เจอกัน
ต้องมาด่วนๆตอนนี้เลยปะล่ะ
กี่โมงดีกี่โมงดี ตอนนี้เลยมาเลยนะมาเลยโอเคเจอกันเพื่อน
เออ ไปเพื่อน
ไป ไป
และนี่คือทรงศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ย
เขาเป็นเพื่อนสมัยที่เรียนมหาลัยของผม ซึ่งเขาเป็นผู้ชายที่เฮฮา รักการปาร์ตี้เป็นที่สุด เขาเป็นผู้ชายที่ชอบให้คำปรึกษาไม่ว่าผมต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม
เฮ้ยเพื่อน ซื้อน้ำแก๊กฮวยมาเพิ่มแล้ว
เออมาแล้วอ่ะมา
จะมาเพื่อนนั่งเลย
มีแก้วให้เปล่า
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
โอ๊ยมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วระดับนี้
นี่แก้วมึง
ยอดเลย
โอ้กำลังจะหมดอยู่แล้วเนี่ยดูดิ
เออ
เออ
ว่าแต่ชุดมึงนี่พร้อมตี้ตลอดเลยนะมึงอ่านไลน์กลุ่มมาเนี่ยมึงดูพวกกู
ดูสีอะไรนะดู
นี่ใคร นี่ใคร นี่ทรงศักดิ์สิทธิ์มันต้องเฟี้ยวอยู่แล้ว แหม
งง
งง งงจริงๆเลย
เครียดว่ะ
เครียดเรื่องอะไรกันอีกอะ
เออวันนี้อ่ะขายเสื้อผ้าขายไม่ค่อยออกกันเลยว่ะ
เออไปขายผ้าเทศกาลมัดย้อมอ่ะ
เออ เออ
ขายไม่ได้เลยอ่ะร้านอื่นลูกค้าเขาตึมเราที่ไงนั่งตบยุง
เออทั้งยิงแบบเสื้อเราก็สวยกว่าด้วยซ้ำโอ้โห
เออ แม่งแต่แม่งไม่มีลูกค้าไม่รู้เป็นเพราะอะไรเครียด
เออ
มากแบบ
มากอะมากมากมาก
มึงมีวิธีแบบว่าบอกไหมแนะนำกูอะแบบ
เออ
อืม
นี่ใครนี่ทรงศักดิ์สิทธิ์กูแนะนำมึงได้
เออจัดมาเพื่อนทำไงดีวะ
จะมา
ปีนี้มึงสั่งผ้ามาเยอะใช่ปะ
อืมนั่นดิเหลือเยอะมากเลยอะ
อืมก็ระดับหนึ่งอะ
ปีหน้าก็สั่งน้อยๆ สั่งให้มันพอขาย
เออว่ะทำไมเราคิดไม่ได้วะ
เออแค่นี้เองอะดูดิ
เนี่ยต้องให้ถึงมือกูอ่ะต้องให้ถึงมือกู
เออ
เออเดี๋ยวเราลองกันไหม
เออ
ข้างหน้าต้องลองแล้วล่ะ
ใช่เราต้องสั่งแต่น้อยลงเนาะ
ใช่ไหม
ไม่ลองไม่รู้เว้ยเพื่อน
เออ
จัดไป
ไป
มาสักทีทีสองขวดเลยคันนี้กู
ชนสักหน่อยดีกว่าวะ เฮ้ยไหวแล้วเพื่อน
มึงโหดจังวะ
เอา
โอ
เฮ้ย
แน่นอ้นเลยอะระดับนี้
มา
อ่ะชน
เอ้ย
หมดนะ
หมดนะหมดนะ
มาเลยมาเลย อ่ะ สลาคำ
ทำไมวะ
เสื้อผ้าเราดูดิเหลือแค่นี้เองอ่ะ
เออขายได้มันก็เยอะแล้วนะเว้ยแต่ว่า
เออไม่ขายดีอ่ะ
วันนี้วันแรกเราขายได้เยอะมากแล้วเหลือแค่เนี่ยอีกตั้ง2 วันมันจะไปพอแล้วเนี่ย
เออ อีกสองวัน เออ
แม่ง
กำไรที่ได้มามันแบบมันแทนมันเสียโอกาสอะแทนที่เราจะได้มา
เออ ใช่ไหมแทนที่เราจะได้กำไรอีกตั้ง2 วันเป็นค่าเสียโอกาสของเราเลยนะเว้ย
เออ เออ เออไม่เสียไปฟรีๆเลยอะโดยเราแบบ
เออไอ้ทรงศักดิ์สิทธิ์นี่มันแนะนำอะไรของมันวะ
แย่จริงๆเลย
ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
เอออืมห่วยมาก
หาวิธีกันใหม่เหอะ
เก็บปะ เฮ้ย
ฝนก็จะตกแล้วเนี่ย
เออ
ว่ากลับบ้านดีกว่าปะเอาผ้าไปด้วย
แยกย้ายแยกย้าย อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อืมคุณสลาคำ
อืม
แล้วว่า เราเจอวิธีทางรวยแล้วล่ะ
อืมแล้วว่าเราไปปรึกษาที่นี่กันไหม
อืมไปไหมลองไป
ไป ล้ม ที่นี่ใช่ไหม ไปกันเถอะ
กันเถอะ
รู้ปะ ที่นี่หรือเปล่า
นี่ไง ใช่ไหม
อืม
ใช่เนาะ
ใช่แหละที่นี่แหละ
ใช่แหละไปเราไปกันเถอะ
เข้าไปเลย
ไป
อืมเขานั่งอยู่
ใช่ สวัสดีครับ
และนี่คือบุคลากรสำคัญที่ทำให้ชีวิตผมได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งเขาทั้งสามคนนี้คือสามสาวตัวท็อปขององค์กรยักษ์ใหญ่ ที่ให้คำปรึกษาในด้านธุรกิจเกี่ยวกับทฤษฎีการตัดสินใจ คนแรกเขามีชื่อว่าคุณพรประภา คนที่สองเขามีชื่อว่าคุณตะการตา และคนสุดท้ายเขามีชื่อว่าคุณสมฤดี
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้มีอะไรจะมาปรึกษาพวกเราคะ
จริงมันมีปัญหานิดหน่อยครับก็คือว่าเหมือนประมาณว่า2 ปีที่แล้วนะครับผมขายธุรกิจเกี่ยวกับการขายเสื้อผ้าครับแล้วเหมือนกับว่าไอ้กำไรที่ได้เนี่ยมันน้อยกว่า ต้นทุนที่ผมได้มาครับ มันหักลบเฉลี่ยแล้วมันรู้สึกว่ามันเสียมากกว่าได้ครับ ผมก็เลยจะมาปรึกษาว่าผมควรจะทำยังไงดีให้ได้กำไรเยอะๆแล้วก็ ขายเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอย่างเช่นเหมือนกับว่าผมบางทีผมก็สั่งมาเยอะแล้วก็ของเหลือหรือว่าสั่งบางทีสั่งมาน้อย ก็ไม่พอต่อลูกค้าผมก็ ปรึกษาด้วยครับว่าจะแบบซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงประมาณนี้ครับ
แล้วพวกคุณมีข้อมูลมาให้พวกเราไหมคะ
มีครับ
งั้นพวกเราขอเวลาปรึกษาสักครู่นะคะ
พวกแกว่าเราควรเอาวิธีไหนดีอะ
เฮ้ย แกว่าวิธีนี้ดีปะ
ฉันว่าไม่โอนะ
แล้ววิธีนั้นน่ะ
ฉันก็ว่าไม่โอนะ
แล้วทฤษฎีการตัดสินใจล่ะ
ฉันว่าปัง
เฮ้ยแกฉันว่าเลิศ
งั้นก็ดิว ไป
พวกเราได้ข้อสรุปสำหรับเรื่องนี้แล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
นี่ค่ะ เราจะใช้ทฤษฎีการตัดสินใจเพื่อแก้ปัญหาของพวกคุณกันนะคะ จากข้อมูล 2 ปีย้อนหลังที่คุณอัครเดชและคุณบุษราคำได้ให้กับทางเรามานะคะ เราได้นำมาเขียนเป็นข้อมูลได้ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถสรุปเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้ดังนี้ค่ะ จะมีผู้ตัดสินใจ ทางเลือกในการตัดสินใจ แล้วก็เหตุการณ์ที่เป็นไปได้นะคะ ซึ่งในสภาวะที่แน่นอนนะคะ เราจะทำการคำนวณผลตอบแทนโดยแบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 จะเป็นจำนวนความต้องการของลูกค้าที่มีน้อยกว่าจำนวนเสื้อผ้าที่มีจำหน่าย และในกรณีที่ 2 นะคะ เป็นจำนวนความต้องการของลูกค้าที่มีมากกว่าจำนวนเสื้อผ้าที่มีจำหน่ายค่ะ
นี่นะคะคือการคำนวณผลตอบแทนที่ demand และ supply เป็นไปตามกรณี 1 หรือกรณี 2 ที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ นี่คือตารางผลตอบแทนที่เกิดขึ้นภายใต้สภาวะที่แน่นอน โดยมีทางเลือกและเหตุการณ์ต่างๆนะคะ แต่ในสถานการณ์จริงนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมักจะอยู่ภายใต้สภาวะที่ไม่แน่นอน จึงจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลที่ขายได้ในแต่ละปีที่ผ่านมา แล้วนำมาวิเคราะห์หาค่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หรือจำนวนความต้องการของลูกค้า เราจึงสมมุติว่าเหตุการณ์ทั้ง 3 ที่เกิดขึ้นมีความน่าจะเป็นดังนี้ค่ะ นี่คือตารางผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือก A1 คือสั่งซื้อเสื้อ 150 ตัวนะคะ ซึ่งจะสรุปได้ว่าผลการตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือกที่สั่งซื้อเสื้อ 150 ตัวนั้น เท่ากับ 42,710 บาทค่ะ
ต่อมานะคะคือตารางผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือก A2 คือสั่งซื้อเสื้อ 200 ตัวค่ะ ซึ่งจะสรุปได้ว่าผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือกที่สั่งซื้อเสื้อ 200 ตัวนั้นเท่ากับ 46,400 บาทค่ะ และนี่คือตารางผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือก A3 คือสั่งซื้อเสื้อ 250 ตัวค่ะ จะสรุปได้ว่าผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือกที่สั่งซื้อเสื้อ 250 ตัวนั้นเท่ากับ 41,950 บาทค่ะ ดังนั้นจากการคำนวณผลตอบแทนคาดคะเนสำหรับทางเลือกต่างๆ พบว่าทางเลือก A2 มีค่าผลตอบแทนคาดคะเนสูงสุดเท่ากับ 46,400 บาทค่ะ และนี่คือตารางค่าสูญเสียโอกาสโดยมีทางเลือกและเหตุการณ์ต่างๆ ค่ะ เมื่อเราได้ตารางค่าสูญเสียโอกาสแล้ว เราจะต้องหาค่าสูญเสียโอกาสคาดคะเนสำหรับแต่ละทางเลือก เพื่อเปรียบเทียบว่าทางเลือกใดมีค่าการสูญเสียโอกาสคาดคะเนต่ำที่สุด และนี่คือผลการคำนวณค่าสูญเสียโอกาสคาดคะเนในแต่ละทางเลือกทำให้สรุปได้ว่าทางเลือก A2 สั่งซื้อเสื้อ 200 ตัวนั้น มีค่าการสูญเสียโอกาสคาดคะเนต่ำสุดเท่ากับ 2,500 บาท ซึ่งผลลัพธ์นี้สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่ได้โดยวิธีการหาค่าผลตอบแทนคาดคะเนสูงสุดค่ะ
ในกรณีที่ผู้ตัดสินใจสามารถรวบรวมข้อมูลได้อย่างสมบูรณ์ จะช่วยให้ทราบว่าช่วงเวลาข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งๆแน่นอน ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้สามารถหาค่าคาดคะเนของสารสนเทศที่สมบูรณ์ได้
จากตารางผลตอบแทนที่มีทางเลือกและเหตุการณ์ต่างๆนะคะ จะสามารถนำมาหาผลตอบแทนคาดคะเนภายใต้สภาวะการที่แน่นอนได้ ซึ่งจะหาจากผลรวมของผลตอบแทนสูงสุดของแต่ละเหตุการณ์ คูณกับความน่าจะเป็น ซึ่งทำให้ได้ผลตอบแทนคาดคะเนภายใต้สภาวะการที่แน่นอนเท่ากับ 48,900 ค่ะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถหาค่าคาดคะเนของสารสนเทศที่สมบูรณ์ได้ จากผลตอบแทนคาดคะเนภายใต้สภาวะการที่แน่นอน ลบด้วยผลตอบแทนคาดคะเนภายใต้สภาวะการที่ไม่แน่นอนนะคะทำให้ได้ค่าคาดคะเนของสารสนเทศที่สมบูรณ์เท่ากับ 2,500 ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าค่าใช้จ่ายในการหาข้อมูลหรือสารสนเทศที่สมบูรณ์ไม่ควรมากกว่า 2,500 บาทค่ะ
จากการใช้ทฤษฎีการตัดสินใจในการแก้ปัญหาของคุณอัครเดชและคุณบุษราคำนะคะ พบว่าประโยชน์ของการใช้ทฤษฎีการตัดสินใจมีดังนี้ค่ะ 1. สามารถเลือกทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุดและต้นทุนต่ำที่สุดได้ 2. สามารถเลือกทางเลือกที่ให้ค่าสูญเสียโอกาสน้อยที่สุดได้ และ 3. สามารถหาค่าใช้จ่ายในการหาข้อมูลหรือสารสนเทศที่สมบูรณ์ ว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่ เพื่อเสียค่าใช้จ่ายในการหาข้อมูลต่ำที่สุดค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เราจะลองเอาวิธีของพวกคุณไปทำตามดูนะคะ
บุษราคำเราว่าเราต้องรวยเลยเนี่ย
ใช่แล้วอัครเดชปะ
ไปกันเลยไปเราจะรวยกัน อารมณ์ดีกันจังเว้ย
มีความสุขว่ะ
เออ
ใช่ไหม
อืม เนี่ย บุษราคำถ้าเรา ไปคำปรึกษาขององค์กรนี้ตั้งแต่แรกนะโหป่านนี้แบบสบายไปแล้ว
เนาะ
อืม
น่าจะไปปรึกษาตั้งนานแล้วไม่น่าไปปรึกษาไอ้ทรงศักดิ์สิทธิ์นั่นเลย
อืม เออ คนอะไรชื่อส่งศักดิ์สิทธิ์
เออมึงบูลลี่ชื่อเพื่อนเหรอ
<laughs> เปล่าเป้ล่าเพื่อนรักมึงดิ
ไม่ได
เออ
เออเนี่ย ผลตอบแทนก็เยอะ
อืม
ค่าสูญเสียโอกาสก็น้อยหรือแทบจะไม่มีไม่ต้องเหลือเสื้อไปทิ้งอะ
อืม เออ กำไรก็เหลือเป็นกำเลยอ่ะโอ้โหเอาไปทำอะไรกันดี
เออ ว่าแต่ เราเอาตังค์ไปทำอะไรกันดีวะ ไปซื้อเสื้อให้ทรงศักดิ์สิทธิ์ไหม
รู้แล้ว จัดไปเพื่อนจับมือ
ไปจับมือเพื่อน
ไป
ไปซื้อเสื้อ
ใช่ส่งศักดิ์สิทธิ์
อ้าวอัครเดชบุษราคำมาทำอะไรกันเนี่ย
ปีนี้เราขายของได้เยอะ
ใช่
ทรงศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ใช่วิธีของนายนะทรงศักดิ์สิทธิ์ เราเลยอยากซื้อของขวัญให้นายในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันมานานเอาไปเปลี่ยนซะนะเราว่ามันฟิตว่ะ
อืม ใช่เราก็ว่ามันฟิต
ผิดตรงไหนอ่ะ
อืม
เราให้
แล้วถ้าเธอไม่ใช้วิธีของเราเธอใช้วิธีของใครฮะบุษราคำ อัครเดช
เพราะเราใช้
เพราะเราใช้
ทฤษฎีการตัดสินใจขององค์กรยักษ์ใหญ่
ทฤษฎีการตัดสินใจขององค์กรยักษ์ใหญ่